ก็จะมาเลย
มาค่ะข่าวดีนะคะ
พรุ่งนี้บ่
พรุ่งนี้
ไปเรามีข่าวดีนะคะ
นั่งนั่งนั่งอ่ะต้องนั่งใช่ไหม
นั่งดิจะได้นั่ง
เหมือนนั่งแถลงการอะไรประมาณนี้เลย
จะได้เห็นหน้าทุกคน
ช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะป้
เอานั่งแถลงการนะเราจะได้กิ
อ่ะมามา
า
น
มา
ข้าวสุรินทร์
มืดฟ้า
อ่ะมา
นี่
มัวฝนเถอะ
ไอ้ให้ปุ๊แถลงแจ้ง
มัน
FC
ข่าวดีก่อนอย่างแรก
ป้ามืดฟ้ามัว
อุ้ย จริงเหรอ
โอ้แจ้งข่าวดี
ฝน มืดฟ้ามัวฝนเถอะ FC นะ
ข่าวดี 19 คน
มา 19มา
นั่งไงนะมา
เดี๋ยวมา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 
เขารอฟังข่าวดีจากปุ๊
เอ้าไม่ใช่
อะไร
ก่อนเนี่ยปุ๊ก็มานั่งก่อน
เอาข่าวดี
ข่าวดีของ
ทำ
วะ
น้องปุ๊
อะไร
เอาเหรอ
ข่าวดีจากปุ๊ก่อนแถลงก่อนคนแรก
อุ้ย
แถลงข่าวก่อนปุ๊
เลย
เอาบอกแจ้งยังย่าเลยเด้เมื่อเช้า
แจ้งแล้วเมื่อเช้านี้
โอ้ยแต่คนอื่นเขายังไม่รู้แอร์ก็ยังไม่รู้
ยัง
อะ
รอฟังข่าวดีกับปูอยู่ปูยังไม่เฉลย
อะไร
นางรำ 19
เออ
อยู่กันแค่นี้แจ้งคนเดียวมันไม่ได้
นางร
พูดคนเดียวได้ไม่ได้อีก
เด้ตอนนี้น่ะ เออเอามานั่งแถลงการมา
ำแม่ดาก็ได้แล้ว
พี่ก็ไม่รู้นะพี่ได้ยินแว่วๆมาเฉย
นั่งแถลงการ เออไอเรา
บอก
ๆเออค่อยได้ยินแว่วๆมาจากไอ้ศาลาเมื่อเช้าน่ะ
ยังไม่รู้เรื่องอะไร เนอะ
เออ
มีข่าวดีมาบอก
อาปุ๊ไปนั่งตรงโน้น
มาพร้อมข่าวดี
ข้างแม่ดา
ลงมาหมดแล้ว
มาฟังข่าวดี
ปุ๊ไปนั่งข้างแม่ดา
เอามา
เต็มอ่ำตาม
โอเค
เออเอา
ขยับขยับเข้ามาอีก
เดี๋ยวค่อยจะไปยืนมันจะได้ตรงกลาง
เอ อ
ไม่
พอดี
ไม่เพราะเสือก็
ขยับขยับเข้ามาอีก
ครบแล้ว
ใส่เสื้อสีส้มไง
โอเคเดี๋ยวค่อยดูกล้องให้ทุกคนก่อนนะ
อืมเอา
อ้าวดูไปนาที
ของย่าเบี้ยว
อันนี้คือการแสดงอะไร
เออ
อันนี้นะคะอันนี้
เราต้องยิ้มนะคะรับข่าวดีนะ
โอเค อันนี้ก็เบี้ยวของใครเนี่ย
วาย
โอ้ยตั้งกล้องยังไงกันอันนี้ตรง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 อันนี้สวยที่สุด
ของเราเบี้ยวไหม ตรงไหม
เอ้ย
โอเค เอามาแถลงการ
หายใจเข้าลึก
หนึ่งสองสามสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่ะอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
ข่าวดีเย็นนี้ข่าวดีที่หนึ่งจากปุ๊แม่น้องหมิวอ่ะบอกมาเร็ว เร็วเร็ว
ๆบอกย่าไปแล้วเมื่อเช้า
ค่อยยังไม่รู้เลย
พรุ่งนี้มีลำ19นางลำ
โอ
ฮะ
พรุ่งนี้มีรำ
พรุ่งนี้มีลำ19นาง้ลำจากน้องปุ๊นะคะเพิ่น
อ่า
เจ้าภาพคือ
อืม
ยาฮันนี่
ยาฮันนี่
ฮะ
ค่ะ
หรือว่าคุณอุไรวัน
อืม
คุณอุไรวัน
เหรอ
เพื่อนของเรา
โอ
เออ
้
ไม่ใช่ได้ผัวฝรั่งนะ
<laughs> ค่อยเข้าใจอย่างนั้นนะ
ไม่ต้องเข้าใจผิดนะ
โอ้ย
เหรอ
ยังไม่ได้ผัวฝรั่ง
อุตส่าห์ว่าจะฝากเนื้อฝากตัวสักหน่อย
อืม
ยังแค่กระแสะเฉยๆ
ป้าดา
เหรอ
ยังไม่ได้ผัวฝรั่ง
ป้าดาจะฝากเนื้อ
สรุป
เออ
ฝากตัว
ไม่ใช่
เออ
โอ้ย
สรุปไม่ใช่
อ่า
แต่ก็ยังปิ๊งกัน
ก็
ความจริงคืออะไร
อยู่
อ้าว
ความจริงก็คือขอพรปู่นี่แหละ
อืม อ๋อ
ขอพรปู่สำเร็จก็เลยมาทำ
จ้า
มาอินทิรา
ตามสัญญา
จ้าเออ
ค่ะ
ทำตามสัญญาก็
แล้วเขาแอบคอไว้ตอนไหน เขามาแอบคอไว้ตอนไหน
โอ้ก็
ตอนที่มางานบวงสรวงใช่ไหม
วันที่
อืม
งานบวงสรวงก็แล้วก็ตอนไหนแหละแกไม่ได้บอก <laughs> นั่นแหละก็คือขอไว้ว่า
อืม
ถึงสงกรานต์นี่แหละถึงสงกรานต์เนี้ย ก็ถ้าสำเร็จจะมาถวายนางรำ19นางรำ
โอ
โอ้
เรื่อง เรื่องที่ขอก็
ค่ะ
ใช้หนี้ใช้สินนี่แหละ
โอ้หมดแล้ว
หมดแล้วมีกิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกอะไรก็หมดแล้ว
โอ้ดีใจดีใจ โอ้ดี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 
อื ม
ดีมากเลย
ก็ใช้หนี้หมดแล้ว แล้วก็ขอพรเรื่องยาย FC ก็อาจจะเห็นที่ปูกลับบ้านเมื่อกี้เนาะยายแกเดินไม่ได้ แกเดินไม่ได้
อืม
แกเป็นกระดูก เขาเรียกว่าอะไรอะกระดูกทับเส้นอะไรสักอย่างนี่แหละ
อืม
และทีนี้แกก็คงจะ นึกถึงปู่ ก็เลยขอ
อืม
อืม
พรแล้วก็ยายก็เดินได้
โอ้ยดีใจด้วย
เดินได้แต่ว่าก็ค้ำไม้น่ะนะ
อุ้ย อ๋
ก็
ก็ถือว่าแบบว่า
อ
ก็ดีขึ้น
ลุก
ไม่รอกันเลยโอ้โห
เข้าห้องน้ำได้นะ
ค่ะ
ใจร้อน
ถือว่าดี
อืม
แต่ว่า
เอารถเข้าไปข้างในมันเอาออกไม่ได้
ก็ยังว่าแหละก็คนแก่เนาะ
ทำไมอ่ะ
ค่ะ
คนแก่ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
ขี้ทรายมันเยอะ
ก็ยังดีกว่านอนติดเตียง
อืม
เออ ก็ยัง
เนาะ
บอกให้รอแป๊บหนึ่งก็ไม่รอ
ดีกว่าที่เรากระดึบกระดึบกระดึบไปนะ
อืม
นั่นแหละก็
เราตอนนี้เนี่ยที่นั่งเตรียมไว้ให้แล้ว
สองเรื่อง ที่แม่ขอ
นี่ที่นั่งเตรียมมาให้แล้วชายเล็กเตรียมมาให้แล้วมา
อ่ะเรื่องที่สอง
อืม
อินทิรา
ยัง
ยัง
ข่าวดี
สองเรื่องที่
ข่าวดีก็คือว่าสรุปข่าวดีที่หนึ่งเนาะ
ตรงโน้น
ค่ะ
ก็คือ
มันนั่งเยอะเกินไปป่ะ
เออ
ยายฮันนี่ ขอพรปู่สำเร็จพรุ่งนี้มีรำ19
ขยับมา
19
แล้วก็จะขอพรต่ออีก
ผัวฝรั่ง
ขอพรต่อ
ค่ะ
ขอพรต่ออีก เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเฉลย
อ๋อพรุ่งนี้ค่อย
โอ้
ได้ผัวฝรั่งบ่
เฉลย
ค่ะ
ไม่แล้วอะไรอีกนะเมื่อกี้ของย่านะ
อืม
ผัวฝรั่งนะมันเป็นหลักอยู่แล้วผัวฝรั่งนะ
มีรำอะไรไหม
อืม
ของย่ามีรำอะไรไหม
ผัวฝรั่งนะมันเป็นหลักอยู่แล้ว
อ่าของย่าของย่า
ของย่าลำห้าคนเขาให
เออ
อ๋อ้
ลำพรุ่งนี้ห้าคน
เออต้องมีจับฉลากไหมพรุ่งนี้
ลำห้าคืน
ก็
มันเกินห้าแล้วนะเนี่ย
ย่าบอกว่าเอา
ปกติ
หนึ่ง
เฉพาะคนอยู่
อยู่มันอยู่
สอง
นา
แค่สามคนเองนะ
สาม
เอาเฉพาะคนอยู่นามาสงกรานต์
ปกติอยู่สามคน
เอออันนี้มันเพิ่มมาสามสี่แล้วนะย่าต้องจับฉลากแล้วนะ
เดี๋ยว เอาสงสัย เอกสารก็คือจับสลาก
เออพรุ่งนี้เดี๋ยวเรารอลุ้นกัน อ่าใครจะได้ไม้สั้นไม้ยาวโอเคตามนั้น
<laughs> จ้า จ้า ค่ะอ้าวเรื่องที่สาม
เรื่องที่สาม
เรื่องที่สามวันนี้ก็
มา
ค่ะ
นะมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนะท่านแรก คุณ เดี๋ยวนะ ผู้ใหญ่ใจดีสมพิษ
อิลิคีชังอิลิคีชัน
คุณป้าสมพิษกาลิจิตนะฮะ
มันแห้งแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ป้าสมพิษกาลจิต
ป้าสมพิษ
นะครับสั่งข้าวสารหอมมะลิสุรินทร์ให้ป้าแตน
อ่ะอ่ะโชว์เอาข้าวมาโชว์หน่อย
นะฮะ ให้ป้าแตน2 ถุงนะแอดมินแอร์มาเป็นตัวแทนรับหน่อย
จ้ะ โอ
แอด
อุ้
้
มินแอน
มคนละถุง
ขอรับข้าวแทนป้า
อ่ะเอาข้าวมาโชว์ข้าวมาโชว์หน่อยเร็วเออ
อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิสุรินทร์จากบ้านพี่เสือนะคุณผู้ชมนะฮะ
อืม
โอ้งามแท้
อันนี้ของป้าแตน 2 ถุงเนาะ
อ่าตัวแทนรับตัวแทนรับ
งามแท้
อืม
ตัวแทนค่ะตัวแทนรับมอบ
ตัวแทนรับ รับ
แจก
ตัวแทนกินได้ไหม
มอบ
แจก
ตบมือ
ค่
นะฮะอันนี้
โอ
ะ
นะฮะของป้าสมพิษกาลจิตนะครับ
้ สาธุค่ะ
เราขอบคุณนะ
ผมนะครับ
ค่ะ
คะคุณป้า
อ่า
มองข้าวมีก็
ขอบคุณค่ะ
ต่อไป
นึ่งได้นะ
อันนี้ของป้าแตนลุงป้านะคะ
ป้าแตนหม้อข้าวมี
ครับผม
จ้ะ
อยู่ของป้า
ต่อไปเป็นของคุณ
มะลิสุรินทร์
ไม่ของย่า
มี
พี่นงนุช
พี่น้องโน้ต
อู่รุ่งเจริญเซอร์วิส
โอ้
โอ้
อู่รุ่งเจริญเซอร์วิสหลายท่านคงจะคุ้นชื่อเนาะสาย
ค่ะ
จ้า
บุญ
สายบุญสาย
ค่ะ
ทุกกฐินทุกผ้าป่าทุกงานบุญ
บุญ
ค่ะ
ทุกงานบุญ
จ้า
นะฮะ ให้ YouTube คนละ 1ถุงนะฮะ
วางเลยวางเลยคน โอ
ให้ปุ๊ขอบคุณค่ะ
้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะโชว์ตรงนี้แหละ
อ่า โอ้เรา
เราค่อยเปิดเราหอมด้วยกันเนาะ
เหมือน เหมือนเราอะไรนะเหมือนน้ำท่วมหรือว่าภัยแล้งเนาะ
พี่แอนพี่แอนอยู่สุรินทร์พี่แอนบอกว่าไม่กินข้าวสุรินทร์พี่แอนบอก
อ่ะ อ่ะ
ฮะ
กินข้าวตาเลยนะ
อุ้ย
เหมือนน้ำท่วมเหรอ
พูดทำไม โอ้ประเด็นอีกแล้วประเด็นอีกแล้ว
โอ้โห
แล้วก็โดน อ่ะตอนนี้เราได้ข้าวแล้วขอบคุณพี่นงนุช้นะคะ
อุ ยโอ้หอมมาก
หอมมาก
ขอบคุณพี่นงนุชนะฮะ
โอ้ หอมมาก
หอมมากนี่
สำหรับข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะฮะ
เอ้า มันมีอะไรอ่ะมันมี
แค่
ของ
มี
เปิดถุง
แท้นะ
อะไร
ก็หอมแล้ว
มันหอมนี่
ของแท้จะเป็นอย่างนี้คือมันจะมีอาจจะมี
เออ
อ๋อมะ
เขาเรียกอะไรนะดอกหญ้า
ดอกหญ้าอ๋ออุ้ย
มีดอกหญ้าบ้าง
อ๋อ
เดี๋ยว
นะมีข้าวเปลือกบ้างม
อุ้ย
เรา
ี
จะไปหุงข้าวกินเย็นนี้
ไม่
เม็ดดำบ้างนะฮะ
เย็นนี้แหละหุงเลย
เพราะว่าเราใช้การสีครั้งเดียวนะฮะ
อ๋อโอเคค่ะของแท้
โอ
นะ
้ข้าว
ของแท้
ครับถ้าเป็นโรงสีขนาดใหญ่เขาก็กระเทาะแล้วกระเทาะอีกสีแล้วสีอีก3-4 ตลบเนาะนะครับ
กล้องข้าวกล้อง ใช่ ใช่ นี่แหละนี่แหละที่ย่าต้องการ
แต่ของเราคือสีครั้งเดียวนะฮะ
นี่แหละนี่แหละหอมมากหอมมาก
โอเค
ทีนี่แหละที่ย่าต้องการ
หอม
อันนี้เป็นข้าว
ครับ
ใครก็ต้องการหมดแบบนี้
ของบ้านเสือพาไปนะฮะ
ครับผม
จ้ะ
ต้องเป็นข้าวกล้อง
ค่ะเดี๋ยวนี้ขายกิโลเท่าไหร่คะ
40รวมส่ง ก็260ครับ
โอ้อันนี้กี่กิโลนะคะ
อันนี้ถุงละ5 กิโล
ถุงละ 5 กิโลนะคะ
260รวมส่ง
ถุงละ 5 กิโล
สามารถสั่งซื้อได้ที่
ซื้อราคาไปเอา
0996764235 ครับผม
ไม่ พูดถึงว่ากิโลหนึ่งรวมส่ง
ค่ะ ช่วยกันอุดหนุนเนาะ
แต่ต้องรอ รอบหน้ากลับบ้านเนาะ
ค่ะ
โลนึงเขาจะส่งบอ
ค่ะ
ไม่ได้
เอาก็ถามไว้ไง
ต้องรอรอบหน้าอาจจะประมาณสัก
โลนึงเขาไม่ส่งหรอกอย่างน้อยต้อง 5 โลขึ้นไปเออ
อย่างละ 5 กิโลขึ้นไป ค่ะอ่ะ
ประมาณ ประมาณมิถุนายนนะฮะรอบหน้าเนาะประมาณมิถุนาถึงจะได้กลับบ้านนะฮะ
ค่ะ
อ๋
ค่ะ
ครับ
อ
ก็ฝาก FC ทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับ เสือพาไปนะเพราะว่าเสือก็มีคุณแม่เนาะที่ว่าไม่สบายเพราะว่าข้าวที่แม่ปลูกดำเนี่ยก็รายได้เนี่ยก็ให้กับคุณแม่เคยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ไปรักษาสุขภาพของคุณแม่ด้วยนะคะ
ข้าวหอม
ครับ
นะก็ขอให้คุณแม่เคยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
ไม่ให้ป้าไทยบ้านแจ้งข่าวดีมั้งเหรอ
นะคะ เฮ้
เอ้
ย
นี่รอฟังรอ
ย
อุ้ยข่าวดีที่1
ฟัง
ข่าวดีที่ 4 แล้วอ่ะ
ข่าวดีที่ 2 ข่าวดีที่ 3อ่ะ4แล้วอ่ะ
แจ้งค่ะนี่แจ้ง
ป้าในบ้านจะกลับ
มา มา
ไปทำบุญแต่อ่อน
เออนั่นแหละข่าวดี
อ๋ออ่ะแจ้งเลยแจ้งเลย
แจ้งเลยเนาะเดี๋ยวขอก็จะถามอีกเนาะ
กำหนดการ
อ่ะกำหนดการมีใครไปบ้าง
เดี๋ยวสิ้นเดือนสิ้นเดือนนะเดี๋ยวเราจะกลับ กรุงเทพไปทำบุญร้อยวันให้กับสวามีเอ
อ๋
อืม
อเดี๋ยวเราแจ้ง
อค่ะ
ทำบุญให้ตาอ่อน
ไว้เลยแจ้งเลยแจ้งเลย
ค่ะแล้วจะมีใครเดินทางไปด้วยไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้แม่น้องมิว
ค่ะ
อ้าวจริงเหรอ
ไปได้ทุกที่ถ้าได้ชวนไป
เนาะแจ้ง
เออ
ชอบมาก
ไว้ถ้ามีนะคะเนาะ
อืม
จ้า
แล้วถ้าหากว่าไปไหนไม่บอกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
สิ้นเดือนสิ้นเดือน
ครับ
อ่า
อ่ะ
อ่ะจ้าจ้า
อ่ะแล้วมีข่าวดีอีกนะทุกคน
อ่า
มีอีกเหรอ
พอดีพี่ทนายศักดิ์แจ้งมา
อ่า
ว่า
ว่า ถ้า พี่ทนายสอบได้นิติบุคคล
เนติบัณฑิต
โอเนติบัณฑิต
อ่า
เนติบัณฑิต เออ ในวันที่2พฤษภาก็จะให้ทุกคนรำ
ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะให้ได้ล่วงหน้านะคะ
ไปประกาศผลสอบวันที่2 เนาะ
ใช่แล้วนะคะ ก็แจ้งมาในไลฟ์สดเนาะ
ประกาศผลสอบนะวันที่2นะฮะ
จ้ะ ก็ขอให้
วันที่2 เดือนนี่
พี่ทนายศักริน
อีกไม่กี่วัน
ได้
ข่าวดีที่สามก็ฝนมาแล้ว
สอบติด โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ
มันตกมาเยอะนะ ดู
ขอบคุณครั
หนึ่งสองสาม
บ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคะ
ข่อให้ผู้ใหญ่ใจดีมีอายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยรวยเงินรวยทอง
แบกครับแบกแบก
รวยน้ำใจตลอดไปด้วยเถิดเราก็ได้
แบกครับ แบกครับ
ข้าวสารอาหารแห้งกลับบ้านแล้วนะคะตอนนี้
อ้าว ผมก็ไปนานแล้ว
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
จะไปหุงตอนนี้เลยบ่
จะไปหุงกินไม่เย็นเลย
โอ้ยหุงเย็นนี้เลย
จะไปหุงเย็นนี้เลย
หุงเย็นนี้เลยค่ะ เออ
เอาของผู้ใด